ปัญหาของคนส่วนใหญ่มันไม่ใช่เรื่องของการที่ไม่รู้วิธีการในการทำอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของใจ ใจที่มันไม่ใหญ่พอนะคะ ใจที่มันไม่มีพลังพอที่จะเชื่อว่าตัวเองสามารถที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จได้ พอเป็นแบบนี้ค่ะ มันยากมาก ที่เราจะเดินหน้าทำเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้ได้นะคะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ เราจะมารู้วิธีการที่ทำให้ตัวเราเนี่ยค่ะ สามารถที่จะเชื่อในศักยภาพของตัวเองว่าเราทำได้อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องเปลี่ยนความคิดค่ะ คือคนส่วนใหญ่ปกติแล้วธรรมชาติของสมองเนี่ย มันจะชักชวนให้เราคิดลบตลอดเวลา เพราะว่าคืออะไรใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย ก็แน่นอนละค่ะ เราจะไม่มีข้อมูลที่เป็นภาพใหญ่ของทั้งหมด มันก็จะเกิดความกลัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวหรือว่าอาจจะไม่ประสบ